สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะคะ
เป็นโรคอะไรฮะ
อ้าวหลบทางชาวบ้านเขา นิกกี้ก็จะจอง
หลบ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 ทางเดินก่อน มาทางนี้ มานี่
ครับ
ใช่
อ๋อโทรบอกว่าจะซื้อขนมมาให้นะพี่มองครับ
มาฝากผมเหรอ
แล้วกับข้าวเจ
กิน
เจไหมเหมือนกันนะ
กับตันกินเจไหมเจอะไรเจสามอย่าง
กินเจถ้าวันไหนไม่มีเนื้อผมก็กินเจ
หัวแล้วครับตอนนี้ น้องก้าวมายัง
ยังกำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
ต้องแอบนะต้องแอบ
เราเป็นป้าท้ายบ้านของเรานะพี่ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อย โอ้โหนี่นะดื่มทีเพกาแฟแต่เช้าเลย
ก็มันนอนกับแม่ดาสองคน
โอ้ดื่มแล้วหน้าตาเปล่งปลั่งขึ้นมาเลย
สวยปากแดง
ข้าวอยู่แล้วนะทุกคนนะฮะเขาให้เราข้าวนะครับ
แม่
ไม่อยากจะเชื่อนะครับ
ละเอียดก็ไม่กินนะครับ
ของเขาดีจริง
ข้าวจะให้ข้าวมันเนียนๆ
กล่องละ320 บาทนะ FC นะ ขนาดแค่ดมนะ
เขาจะหาวิธีที่จะ
แก้วนี้จะไม่ดื่มนะพี่เอ้า
ถ้าหาไม่เจอฉันไม่กินเลย
บรรยายว่าจะไม่ดื่มแค่ดม
ต้องให้เขากินแบบเปล่าๆ
หมดกันเลย หมดกัน
ต้อง
เห็นกล้อง
คนดัง
บ้านชาแนล
เสือป้อนหน้าป้อนหลัง
เป็นแม่บุญศรีแม่
ไปตาลิโต
ต้องมีเทคนิคต้องมี
อันนี้คืออะไรครับ
ดูไปตาลิโตนแน่นอนนี่แน่ต้องแอบกินข้างหลังนะคุณแม่
ตันอยู่คนเดียวน่าซื้อเอาไปไว้ที่ห้องเลย
ทำ
ใช่
แบบนี้
ก็มีตู้เย็นเล็กๆเครื่องนึง
ใช่
ข้างๆฝั่งโน้นนะ
ใช่แล้วกันแมลง
ไว้ใส่สมุด
แอบข้างหลังนะคะ
สอง
ไม่ได้
ปลา
ของห่วงของเขานะคะ
ใส่สมุดไว้จดคิวสาวๆบอกกับร้าน
อ๋อ
คิดว่าจะจดไว้แล้ว
<laughs>
ทำยาก็โต
แต่ว่า
อะไร
อันนี้ใครสั่งมาครับเนี่ย
คุณต้องถามแอน ส่งมาให้ลุงจิมมี่
อ๋อ
เหมาะสำหรับห้องเล็กๆเนาะห้องที่อยู่คนเดียว
ขนาด3 เมตรเนาะหรือไม่ถ้าเรา
แม่ลงนะคะ
บ้านตรงนี้นะครับในที่ของลุง
ก็ไม่เจอแน่นอนนะครับผม
ขยับไปไหนเด้อกล้องมันสวยแล้ว
ไม่ให้แมลงวันเข้าไปต่อ ในตัวลุงก็จะมีตู้เย็นด้วย
คุณแม่ก็จะหิว
เรียบร้อย
คุณแม่เสือก็จะหิวนะครับผม
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็ดโต๊ะนะคะ FC เนาะโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่พวกเรานั่งโหลดคลิปนะคะ
หน่อยได้ไหม
เนาะอันนี้เราจะทำความสะอาดก่อนนะคะ
แรกเช้านี้
อุ้ยนี่ตรงนี้มันอร่อยเนี่ย ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวมันจะกัดเข้าปาก
รอบก่อน
นู่นนู่นนู่นคนนี้ก็ไม่ยอมนะ
มาแล้วนะแม่ข้างหลังนะแม่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่โคกหนองนาแล้วนะคะ FC มาถึงก็มีภาพบรรยากาศของพี่น้องยูทูบเบอร์เรา นะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์เรา ทำอะไรกันบ้าง เสือไม่รู้ไปยั่วอะไรนิกกี้อีกแล้วนะคะ
ดู
กินเย้ย กินเย้ย
เรียกว่าอะไรนะ
แย่ง
แย่งหมากินใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้เรียกแย่งหมา
นะครับผม
อันนี้ สุดๆเลย เขาไม่ได้เรียกแย่งอันนี้สุด
สุดๆเลยใช่ไหม
โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ แบบว่า
ตอนกินกาแฟไหมน้ำร้อนก็มี
อ๋อไม่ครับผม
หิวหิว
ครัวเขาจะ
ทำไมเจ้าเป็นคนโอ้ไม่ใช่ทำไมเจ้าเป็นหมาที่แบบ
ขอบคุณทีม
ไม่ได้ รู้ไหมไก่เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งแต่
ตี 5และตอนนี้กี่โมงเขาถึงกิน
ส่งไก่ตี 5เลย
ไม่ถึงเวลาก็ไม่กิน
ถึงเวลาเขาก็ไม่กิน
ก็
แล้วก็อีก10 โมงเขาก็จะนอน9 โมงเขาก็จะนอน นอนจากตรงนี้เสร็จ
ยามว่างๆ
ประมาณ
ยามไม่มีอะไร
5 โมงเช้าเขาก็จะเข้าห้องนอนต่อในห้อง
แอบให้แม่อยู่ข้างหลังด้วยนั่นน่ะแม่หลายๆ
เขานอนเป็นเวลากินเป็นเวลา
ส่งด้านหลังแม่ด้านหลังรออยู่
ไม่เละ
เออนั่นแหละ
ถ้าเขาเห็นไม่ได้นะเขาห่วง
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาพูดยังไงครับนางแบบเขาพูดยังไง
อ๋อกาแฟคุณลุงนะคะนี่ กินแล้วสวยกินแล้วสวย
พูดช้าๆเอาพีพีอะไร
พี coffee coffee กาแฟ
ทำไมขออนุญาตถามนะครับทำไมกินแล้วมันติดอะไร
ไหน กับตัน
ตันยิงประเด็น
เอาแต่เช้าเลย ยายไปไม่เป็นเลย
เช้าเลย
อุ้ยตันติดลิฟต์
นี่นะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรามาทำความสะอาดนะคะ FC เนาะ ก็เก็บขยะเก็บอะไรนะคะ
ปากสวยใช่ไหม
จะมีเอกลักษณ์ในการรำ
เขาจะปากเขาจะสวยมาก ทำไงนะ
อะไรอีกคัน
พอเขารำเสร็จเขาจะ
ใช่
เอา
สวยมาก
เพราะว่าคนรำจะต้องยิ้มตลอด
กินอันนี้
ยิ้มแบบ
จะสวย
ไม่ใช่ยิ้มเสียนะ ยิ้มแบบให้แบบคนดูเขาจะเออเนาะอะไรเงี้ยบางทีรำไปหน้าปูดไปเขา
คือซ้อมรำ1 ชั่วโมงเนี่ยพี่แอนยิ้มไม่หุบเลย
ยิ้มเพราะเรา
ใจไง
เมื่อวานผมขอถามเลย
ไม่เพราะว่าเรามีน้ำลายหล่อเลี้ยง ไม่แห้งหรอก
นาน
ไม่ ไม่แห้งหรอก งั้นเป็นแอร์โฮสเตสได้เลยนะถ้าหุ่นดีสวยหน้าตาสวยอะไรเงี้ย
ก็แซวๆพี่แอนนะทีนะ
เริ่มไม่อยากกินแล้ว
เป็นได้เพราะว่ายิ้มไม่หุบไง ยิ้มเก่งไง
ยิ้มสยามคนไทยเรา
ว่าถ้าเราวางกินเลยเนี่ยตัวหลังจะไม่ได้กินจะทีสังเกต
โอ้ยกว่าจะได้ กินก็ลำบากเนาะข้างหลัง
ดู FC ดู FC เสือต้องให้อ่ะเสือเสือเสือแอบมาด้านหลังเสือเสือแอบมาด้านหลังนิดนึง นี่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 
เสือ
ไม่งั้นพี่จะไม่ยอมนะจะไม่ยอมให้มาตัวข้างหลังกิน ต้องมีวิธี
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ เรามาเช้าๆเรามาทำความสะอาดนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีนะคะ